อี พี ห้าสิบเอ็ด ดื่มน้ำระลึกถึงต้นธาร บางคนกล่าวว่าทุกศาสนาคือกับดักแห่งการตื่นรู้ คำแรงๆเป็นลีลาแห่งธรรม แฝงเจตนาดีตีจิตตื่นก็ยอดเยี่ยม แต่ถ้าหากไม่ใช่ก็คือกับดักแห่งตนเอง ก้าวข้ามหลักสอน ภายนอกสู่จิตภายในนั้นแจ้งชัด แต่อย่าได้เข้าไปตัดสินและเปรียบเทียบแห่งจิตทวิ ทุกศาสนามีความลึกซึ้ง กระพี้ เปลือก กลาง จนถึงแก่นธรรมร่วมกัน เป็นรากฐานพื้นฐาน เพื่อให้เราเรียนรู้และยกระดับจิต คนที่พูดว่าศาสนาเป็นกับดัก เพราะเขารู้เรื่องศาสนาแค่เพียงกระพี้ เปลือก เห็นแต่รูปแบบประเพณี มันไม่มีสิ่งใดผิด ถูก คู่ควรไม่คู่ควรจริงๆหรอก หากไม่มีสิ่งให้ยึด เราจะไม่แจ้งคำว่าวาง ว่าง รู้มืดจึงแจ้งสว่าง รู้ดำจึงแจ้งขาว รู้ทวิจึงแจ้งจิตหนึ่ง จึงต้องเรียนรู้เข้าใจทุกแง่มุมแห่งจิต เมื่อวางสิ่งใดได้ จึงก้าวข้ามผ่านอย่างสง่าผ่าเผย เมื่อเราชอบพอจิตระดับสูง ก็อย่าได้ตัดสินประณามสิ่งที่ต่างไปจากตน เพราะจิตเธอได้ลดระดับไปสู่จิตทวิ แห่งการเข้าไปตัดสินและเปรียบเทียบไปเสียแล้ว เธอมาถึงเส้นทางแห่งมิติห้าได้นี้ ไม่ใช่เพราะมิติสามสี่ปูทาง ให้เธอมาถึงณปัจจุบันได้เช่นนี้หรือ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า